พี่น้องจ๋า มาจ้ะ แตงโมจ้ะ อำเอาตาแม่ติ๋วยังบวมอยู่ ไห้จนบวม <laughs> มาค่ะ อ้ำๆ นำแม่ติ๋วเด้อค่ะเด้อ แช่เย็นละ หวานกรอบอร่อยค่ะ แตงโม แตงโม รถขายหน้าบ้านค่ะ บ้านแม่ติ๋วอยู่ในตัวจังหวัดเนาะ เขาก็จะมีอันนู่นนี่มาขายค่ะ มานะคะ อ้ำๆ จ้ะ อ้ำๆ หวานเจี๊ยบ อ้ำๆ จ้ะ